อาจารย์คือ หนึ่งคนที่ข้ามสะพานที่มหาลัยมีความเชื่อเหมือนกันเลยแล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยจะเรียนไม่จบแล้วแม่งไม่จบจริงๆมันไม่จบจริงๆคิดเลยเชื่อเลยเชื่อเลยเพราะว่าอะไรตอนเราเรียนมหาลัยปีแรกเนี่ยอาจารย์รหัส147ปี47ปีแรกที่เข้าเรียนปริญญาตรี มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตครั้งแรกที่เข้าเรียนเนี่ยคือคณะบริหาร พอเวลาเราเข้าเรียนไปเนี่ยเราไม่เชื่อเว้ยเฮ้ยแอนตี้เลย ข้ามสะพานปรากฏมันไม่จบจริง ไม่จบจริงซิ่ว2ปีแรกซิ่วเลยพอเวลาซิ่วเสร็จปุ๊บก็เลยลงทะเบียนเรียนใหม่มหาลัยเดิมมองเทพเปลี่ยนคณะจากบริหารไปเรียนคณะนิเทศศาสตร์สื่อสารแบรนด์ เรียนเสร็จปุ๊บทีนี้กูข้ามเหมือนเดิมจะท้าอีกสักปีหนึ่งกูลองดูซิถ้ากูจะเรียนไม่จบก็เอาลองดูทีนี้ก็เลยลองท้าทายดูปรากฏรอบนี้เรียนจบเลยเรียนจบแต่เส้นยาแดงผ่าแปดมาก 2.07 เพราะมันต้องจบด้วยเกรดเฉลี่ย 2.00 ใช่ไหมเราจบได้ 2.07 จบมาเสร็จปุ๊บมันไม่ได้จบแบบราบรื่นนะ จบตอนเป็นพระ คิดว่าตอนเราเรียนปี 4 ปีสุดท้ายตัวสุดท้ายที่เราสอบเนี่ยเรารู้เลยว่าตัวเนี่ยกูไม่รอดแน่เลยวิธีการคือมันสอบไอ้นี่นะอัตนัยข้อเขียนใช่ไหมกูใช้วิธีเทคนิคสุดท้ายท่าไม้ตาย เขียนขอเขียนใส่กระดาษข้อสอบเลยอาจารย์ครับปล่อยให้ผมจบไปเถอะนะครับอย่ากักผมไว้เลย ผมอยู่ต่อไปไม่ได้แล้วครับ4 ปีผมเรียน6 ปีแล้วครับซิ่วมา2 ปีก็เรียนเลยว่าเรา6 ปีจบเหมือนเรียนจบแพทย์นะ เสร็จแล้วก็เขียนปรากฏไม่รอดไปเฮ้ยอาจารย์มันไม่ปล่อย เราก็ติด F ไปตัวหนึ่งปรากฏไปบวชแล้วนะมั่นใจมากว่ากูจบแน่นอนพร้อมเพื่อนปรากฏติด F 1 ตัวก็ต้องไปโรงเรียนซัมเมอร์ พอเราไปโรงเรียนซัมเมอร์ปุ๊บเนี่ย อาจารย์ก็ไปขอลูกไม้เดิมคือเราบวชเป็นพระแล้วก็เอาผ้าเหลืองไปข่มครูไปข่มอาจารย์ เราบวชไงบวชไปประเพณีปู่ย่าตายายทำตามกันไหมแหละพ่อแม่ขอให้บวชแล้วก็เลยอยากจะบวชก็เลยไปบวชก็เลยไปขอ เขาเสร็จปุ๊บ อาจารย์บอกไม่เป็นไร เอาแค่มาสอบพอไม่ต้องมานั่งเรียนกับเพื่อนเขาก็สงสารหัวล้านเราอะเนาะใส่ผ้าเหลืองมาเรียนมันก็ดูจะแบบกระไรกระไรอยู่คือความเกรงอะไม่ใช่เกิดจากอาจารย์หรอกคิดว่าน่าจะเกิดจากอาจารย์มีพระมานั่งเรียนด้วยคงไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต ก็เลยแบบอยู่วัดไปถึงเวลามาสอบเราก็ไปสอบแล้วก็เกรงนะมีพระเหลืองคนเดียวอย่างเงี้ยมานั่งสอบ ก็เรียนจบจนได้พอเราเรียนจบปุ๊บเนี่ย เสร็จแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็มานั่งพิจารณาวันหนึ่งที่เราเข้าใจหลักเหตุหลักผลว่ากลับไปนั่งเช็คตัวเองเราเรียนไม่จบ2 ปีแรกเพราะอะไรวะ อ๋อกูไม่เข้าเรียนเลยอาจจะไม่เข้าเรียนเลยนะเที่ยวอย่างเดียวเที่ยวแทบจะทุกคืนสรรหาที่จะเที่ยวอ่ะสมัยก่อน2 ปีแรกมันยังไม่มีรังสิตภิรมย์เนาะใครเคยไปรังสิตภิรมย์บ้างวะ ผมไม่เคยเลยเหรออ๋อเรามีที่ของตัวเองใช่ไหมเราก็จะไม่ย่ำที่ใครใช่ไหม สมัยอาจารย์อยู่รังสิตภิรมย์มันจะยังมาเที่ยวที่นี่เลยนะหอการค้านี่มาไกลมากไปหมดอะมอรังสิตหอการค้าที่ไหนมีเหล้าให้กูแดกกูไปหมด กูไปทุกที่ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้ชีวิตสุดเนาะสุดมาทุกด้านจนวันหนึ่งเรามานั่งพิจารณาตามหลักเหตุผลว่าเราไม่จบเพราะสะพานแดงหรือเปล่าวะก็เลยมานั่งคิดกูไม่เข้าเรียน ไม่อ่านหนังสือเพราะเราไปเที่ยวทุกวันตื่นเช้าไม่ไหวไปเรียนไม่ทัน ไปถึงอาจารย์มันล็อกห้องอ่ะเข้าไม่ได้กูก็นั่งอยู่ที่ซุ้มนั่งเล่นวิชาภาคบ่ายอ้าวเรียนบ่ายทันเรียนก็เรียนบ้างไม่เรียนบ้างสุดท้ายก็กลับบ้านไอ้กลับหอ ก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยวนไปวนมาก็มานั่งคิดไม่แปลกเลยที่กูไม่จบไม่ใช่เพราะกูเดินข้ามสะพานแดงคำถามคือทำไม4 ปีสุดท้ายหลังจากนั้นยังข้ามสะพานแดงอยู่แต่ทำไมจบไม่ได้ขยันขึ้นนะเที่ยวเหมือนเดิมนั่นแหละแต่มันเส้นยาแดงผ่าแปดคือขออาจารย์ผ่านไง 2.07 อ่ะมึงคิดดูเรียนจบมายังไงอีท่าไหน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยเกรดเฉลี่ยที่อาจารย์มีเนี่ย อาจารย์คิดว่าตอนแรกตัวเองจะไม่ประสบความสำเร็จ ซึ่งถูกต้องไม่ประสบความสำเร็จจริงๆในวันแรกที่อาจารย์ ทำงานครั้งแรกเนี่ยอาจารย์ทำงานบริษัทรู้สึกจะทรูมั้งบริษัทขายประกันก่อนขายประกันแบบ call center นะแบบโทรขายประกันอ่ะเดี๋ยวพวกมึงก็เจอมึงเตรียมตัวดูเถอะสมัครงานก็ไม่พ้นงานพวกนี้เราแรกๆอ่ะหายากนะมันหาไม่ได้ไงงาน เราก็ไปเป็น call center ไปโทรคุยขายประกันไป เสร็จแล้วปรากฏว่าเราไม่ชอบเรารู้สึกว่าเราไม่ happy เลยการขายประกันคนมันด่าเราอ่ะมัน anti เรามันเกลียดเรามึงเอาเบอร์โทรศัพท์มาจากไหนเดี๋ยวกูจะฟ้องร้องมึงด้วยความเป็นเด็กนะจบใหม่เราก็กลัว เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ลาออกไปทำ call center True นะก็เรียน process อยู่3 เดือน โอ้เรียนแทบอ้วกเลยนะเพราะว่าข้อมูลความรู้มันแน่นมาก เรียนเสร็จก็ลงสายฝึกลงสายแล้วก็บอกว่าเอ้ยไม่ชอบลูกค้าด่าอีกแล้วไม่ชอบคนด่าเราเราไม่โอเคกับการด่า เราก็ทำไปทำไปจนมากูกลับไปทำงานตัวเองดีกว่าวิธีการทำงานตัวเองง่ายที่สุด เราอยากเป็นเจ้าของกิจการ ทุกคนเรียนหนังสืออยากเป็นเจ้าของกิจการ เราอยากเป็นเจ้าของตัวเองอยากเป็นนายตัวเองยิ่งทุกวันเนี่ยสื่อโซเชียลทุกวันเนี่ยมันพยายามจะสร้างกระแสให้พวกเราทุกคนเนี่ย พอใจในการใช้ชีวิตแบบมีเงินมีทองไลฟ์สไตล์ทุกอย่างต้องหรูอยู่แพงใช้ชีวิตสบายหาเงินง่ายๆพวกมึงโดนหลอกแบบนี้มาตลอดว่าพวกมึงต้องหาเงินง่ายๆนะทำง่ายๆสร้างคอนเทนต์แล้วได้เงินเยอะๆขายอะไรก็ประสบความสำเร็จ อาจารย์คิดอย่างนั้นเหมือนกันเมื่อก่อนคอนเทนต์ยังไม่แน่นขนาดนี้นะแต่เราคิดอย่างนั้นละ ไปเปิดร้านซักรีด3 เดือนเจ๊งเจ๊งก็เป็นท่านะเจ๊งบงหมดเลยไม่เหลืออะไรเลยเป็นหนี้เป็นสินติดตัวมาอีกทุกไหมทุกละทุกจากการเป็นหนี้ก้อนแรกอายุแค่25ประมาณนี้เป็นหนี้ก้อนแรกแล้วเป็นล้านเลย แต่คำถามคือหนี้ใครหนี้พ่อหนี้แม่เพราะอะไรให้พ่อให้แม่กู้ให้ตัวเองจะกู้ยังไงมันยังไม่มีกิจการงานเราจะไปกู้ให้พ่อแม่กู้ให้ ด้วยการโกหกเขา ก่อนหน้านี้คือขโมยทองเข้ามา10 บาทเนี่ยเอาไปลงทุนแต่ความเป็นจริงเอาไปลงทุนไหมเปล่าเอาไปเที่ยวทอง10 บาทนะเอาไปเที่ยวตอนน้ำท่วมปี54ไปเที่ยวเชียงใหม่โอ้ตอนในยุคนั้น นี่กูเล่าอดีตพวกมึงจะรู้เรื่องไหมเนี่ย ในยุคนั้นน่ะทันไหมนี่เกิดกันหรือยังตอนปี54เกิดแล้วใช่ไหมอ๋อเกิดแล้วเนาะโอเค พอเราปี54ปุ๊บเราก็ไปเที่ยวแล้วเราก็มาโกหกว่าเราจะทำยังไงดีที่จะให้หนีรอดจากการโดนด่าด้วยการขโมยทองไปเราก็ต้องคิดแล้วว่ากูจะขโมยทองให้เกิดประโยชน์ยังไงกูก็ต้องเอาไปลงทุนร้านซักรีดแล้ววะก็เลยโกหกว่าเงินที่ได้มาเนี่ยเอามาเนี่ยความเป็นจริงเอาไปเที่ยวนะแต่ความเป็นจริงเราบอกเราโกหกเขาว่าเราเปิดร้านซักรีดเราก็เลยให้เขาเนี่ยกู้เงินเขาก็เชื่อเราไงด้วยความเป็นลูกนะอุ้ยมีร้านใหญ่โตมีอะไร แต่ความเป็นจริงไปเซ้งร้านเข้ามาจะเจ๊งแล้วนี่การโกหกนะโกหกตอแหลเก่งมากมาก่อน หลอกได้ทุกคนที่จะหลอกได้ สุดท้ายนำมาซึ่งอะไรความทุกข์อย่างยิ่งในชีวิตเราเรารู้สึกผิดมากแล้วผิดก้อนแรกแล้วจากการเป็นหนี้ที่สร้างภาระหนี้สินอย่างยิ่งให้กับครอบครัวของเรามันหนักหนาสาหัสมาก แต่รู้สึกผิดไหมอย่างกูก็ยังเที่ยวเหมือนเดิมไม่ได้รู้สึกละอายชั่วกลัวบาปเลยยังทำอยู่แต่ยังมีความรู้สึกนิดๆอยู่ในใจก็ทำไปจนวันหนึ่งเนี่ยมันถึงที่สุดแล้วว่าการเที่ยวเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยเรารู้สึกว่าไม่เป็นโลเป็นพายจนถึงอายุ27อ่ะ ไม่มีอะไรเป็นโลเป็นพายไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยเที่ยวอย่างเดียวเล่นอย่างเดียว เราเริ่มรู้สึกทุกข์แล้วเพราะอะไรพ่อแม่ไม่ให้ตังค์แล้ว27นะอาจารย์ยังขอเงินที่บ้านอยู่เลยนะตอนนี้27เราเริ่มรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่ให้เงินแล้วเราเริ่มไม่มีเงินใช้แล้วไม่สามารถเกาะพ่อเกาะแม่กินหลังจากนี้ได้อีกต่อไปแล้ว คำถามคือทำยังไงต้องทำงานเองแล้วเราก็เริ่มขวนขวายในการทำงาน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 ไปก็เริ่มค่อยๆพัฒนาตัวเองพัฒนาศักยภาพตัวเองไปเรื่อยๆเริ่มสร้างเหตุปัจจัยในการใช้ชีวิตไปเรื่อยๆพอเราเริ่มสร้างเหตุปัจจัยในการใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็เริ่มมีเงินมีทอง เมื่อเริ่มมีเงินมีทองก็เริ่มอะไรเริ่มอยากได้อยากมีอยากเป็นเวลาคนมันมีตังค์เนาะมันก็อยากจะซื้อนู่นซื้อนี่อยากสร้างนู่นสร้างนี่ให้มันประสบความสำเร็จ เราก็ซื้อมาซื้อมาถมตัวเอง มันถมเท่าไหร่ไม่เต็มเว้ยเงินเดือนเดือนแรกเงินเดือนครั้งแรกที่อาจารย์ได้จากงานประจำ 12,000 12,000 บาทจบปริญญาตรีด้วยเกรดเฉลี่ย 2.7 นะ ก็ทำงานไปทำงานไป3 ปีเงินเดือนขึ้น500 บาทมึงดูประเทศไทย กูไม่แปลกใจว่าทำไมรอคอยความหวัง 10,000 บาทกันจังนะ นี่มันเป็นปัญหาใช่ป่ะ แต่เราไม่คิดว่ามันเป็นปัญหาของตัวเราเองนะว่าเราไม่มีความสามารถในการพัฒนาให้ตัวเองได้เงินเดือนเยอะๆสุดท้ายเราก็โทษทุกอย่าง จนวันหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าอยู่ที่นี่ไม่ได้ละ มันไม่ขยับเลยทำงานทุกอย่างเราก็ฝึกเรียนรู้ไปจนเรามีความสามารถก็ลาออก จากเงินเดือน 12,000 เราไปได้งานที่ใหม่เป็นพนักงานการตลาดที่หนึ่งบริษัทใหญ่ระดับประเทศ เราก็ได้แบบจังหวะโบ๊ะบาแต่ในขณะที่อาจารย์นั่งสัมภาษณ์อยู่เต็มโต๊ะเลยนะมีพนักงานมาสมัครแข่งกับอาจารย์เนี่ย12 คน 12 คนเนี่ยนั่งในโต๊ะเดียวกันผู้บริหารนั่งหัวโต๊ะกับที่ปรึกษาอาจารย์กับ12 คนเนี่ยนั่งอยู่บนโต๊ะแล้วสัมภาษณ์ทีละคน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 ไล่ไปไล่ไป พอเวลามาถึงคิวอาจารย์ปุ๊บเนี่ย เวลาอาจารย์สัมภาษณ์เนี่ยด้วยความที่อาจารย์เป็นคนพูดจาแบบนี้เนาะมันฉะฉาน ผู้บริหารตอนแรกนั่งฟังมาไล่มาไล่มาไล่มาแต่ละคนเนี่ย เขาไปดูใบสมัครเลยนะนั่งฟังแต่พอเวลาของอาจารย์พูดปุ๊บเขาหยิบใบสมัครขึ้นมาเลยแล้วเปิดตามอาจารย์เลยว่าเสร็จกูแน่บริษัทนี้กูได้แน่นอนแล้วแล้วก็พิจารณาไปพิจารณาไปแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ใครพูดอะไรมากูเหนือกว่าใส่ทุกอย่างเต็มที่คำว่าทุกอย่างเต็มที่ไม่ใช่ความสามารถตัวเองนะมโน วิธีการสัมภาษณ์ที่ง่ายที่สุดคือมึงพูดให้เก่งไว้แล้วมึงจะรอดส่วนหน้างานเขาไปว่ากันว่ามึงจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จค่อยไปเรียนรู้เอาทีหลังนี่คือเทคนิคอาจารย์ที่เอาตัวรอดมาตลอดคือพูดเก่งไว้ก่อน โม้ไว้อะแล้วเดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้เอาจากนะ YouTube ตอนทำงานอาจารย์พึ่ง YouTube เก่งมากเลยนะก็ทำยังไงว่าวิธีการทำยังไงเฮ้ยมันใช้ได้นะอย่าคิดว่ามันใช้ไม่ได้ทุกวันนี้เวลาเราเจอปัญหาเราก็ดู YouTube ใช่ป่ะเปิดดูตามเหตุตามปัจจัยไปสุดท้ายมาแก้ปัญหาให้เราได้ ก็ทำแบบนี้ไปจนวันหนึ่งเราได้เข้าไปบริษัทนั้นได้รับการคัดเลือกเราก็สร้างเหตุสร้างปัจจัยไปเงินเดือนแรกที่อาจารย์ขอนับจาก 12,000 เนี่ยและขยับขึ้นอีก500เนี่ยได้เงินเดือนอยู่ที่ 25,000 กระโดดเลยจาก 12,000 กระโดดไป 25,000 ตอนที่กระโดดเนี่ยเขาถามอาจารย์นะเขาถามอาจารย์ว่า ตอนแรกเงินเดือนแค่เนี้ยทำไมมันกระโดดจังเลยมันก้าวกระโดดขนาดนั้นอาจารย์ก็อธิบายเหตุผลผมทำงานที่นี่มาตั้ง3ปีผมปรับเงินเดือน500ความสามารถผมมีผมทำได้ทุกอย่างอย่างที่เขียนในเรซูเม่ทั้งหมด จะรับก็ได้ไม่รับก็ได้จะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ถ้าให้ผมจะทำงานที่นี่อย่างเต็มที่ถ้าไม่ให้ผมพร้อมจะสมัครงานใหม่พร้อมจะเปิดโอกาสให้ผมลองดูไหมอย่างน้อยก็มีพ่วง3โปรผ่านโปร3เดือนแรกอยู่แล้วถ้าผมทำไม่ได้อย่างที่ผมพูดผมยอมลาออกไม่ต้องรอไม่ผ่านโปรก็ได้ให้พิจารณาเองปรากฏผ่านโปร3เดือนแรกปรับเงินเดือนขยับเป็น 30,000 เลยให้เพิ่มอีก 5,000 เพราะอะไรเรามีความสามารถจริงจากอะไร YouTube เพราะตอนนั้นอาจารย์เป็นพนักงานการตลาดคนเดียวในแผนกมันเพิ่งเริ่มต้นในการทำธุรกิจใหม่ก็เป็นคนเดียวคนแรกมันก็เลยต้องเรียนรู้เองไม่มีเจ้านายที่จะมาสอนเจ้านายก็ไม่เก่งอะไรเงี้ยเขาไม่รู้เขาเป็นแบบบริหารภาครวมที่เหลือเราต้องทำตัวเองเราก็พัฒนาศักยภาพพัฒนาขีดความสามารถของตัวเอง วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราคิดว่าเหตุปัจจัยเหล่านี้มันจะนำมาซึ่งความสำเร็จในการใช้ชีวิตของเราได้ เราจะประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตของเรายังไงปัญหา เราก็เริ่มเงินเดือนเยอะละเริ่มอยากมีอะไร รถเข้าก่อนละแรกคำถามคือจำเป็นหรือยังยังเราก็พยายามหาข้ออ้างในการสร้างความจำเป็นให้กับตัวเองว่าโอ๊ยบ้านมันไกลอย่างงู้นอย่างนี้เราพยายามเลิกสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองแล้วในการที่จะได้รถมาและให้รถเนี่ยประสบความสำเร็จในการที่เราจะได้มาเป็นของเราเริ่มสร้างเหตุแล้วนะ อาจารย์เนี่ยซื้อรถคันแรกแล้วก็เริ่มผ่อนจากเงินเดือนของตัวเองก็เริ่มมีรถละรถมาเป็นภาระยังเป็นภาระแล้วต้องแบ่งออกไปจ่ายหนี้จ่ายสินใช่ไหม อาจารย์จำได้เลยว่าที่ตัวเองเนี่ยหาข้ออ้างในการซื้อรถและประสบความสำเร็จให้กับตัวเองได้เนี่ย ครั้งแรกคืออาจารย์เนี่ยไปขึ้นรถอยู่ที่ ตลาดมีนแล้วตลาดมีนมันเถื่อนไง มันมีพวกเด็กเทคนิคเทคโนมาตีกันเนาะมันมีเทคนิคมีนไงมันชอบตีกันในตลาดมีนอ่ะแล้วอาจารย์รอรถตู้แล้ววันนั้นอ่ะ มันตีกันเข้ามาในซอยที่อาจารย์ยืนรอรถตู้อยู่แล้วพนักงานรถตู้มาน้องมาเนี่ยอาจารย์ก็หลบหลบแล้วหลบอีกเพราะเรากลัวตายเนาะหัวซุกหัวซุนมากอย่างเงี้ยเรากลัวตายเราจำเหตุการณ์นั้นได้แม่นว่าเราจะตายในวันนั้นอ่ะหลบลูกกระสุนอ่ะเราเลยตัดสินใจกูต้องซื้อรถแล้วปลอดภัยกว่าก็ตัดสินใจซื้อรถคันแรกมาแล้วภาระก้อนที่หนึ่ง ตอนแรกไม่มีภาระเลยนะเคลียร์ทุกอย่างจบหมดแล้ว ภาระก้อนแรกคือรถมาแล้วภาระ ก็เริ่มผ่อนไปภาระก้อนที่สองที่ใหญ่โตที่สุดในการใช้ชีวิตคือบ้าน อยากได้บ้าน บ้านมีนะไม่ใช่ไม่มีนะหลังใหญ่ด้วย บ้านพ่อบ้านแม่นะแต่ไม่อยากได้บ้านพ่อบ้านแม่อยากได้บ้านของตัวเองก็เลยไปเอาบ้านหลังนั้นมาเป็นของเราเรียบร้อยแล้ว ผ่อนบ้านครั้งแรกของอาจารย์เนี่ย 15,000 เงินเดือน 30,000 บ้าน 15,000 รถ 7,000 เท่าไหร่แล้วน่ะเหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่คำถามคือเหลือเท่าไหร่แล้วเราก็เอาเงินไปลงทุนในการแต่งบ้านแต่งบ้านไม่พอทำยังไงบัตรเครดิตต้องเข้าแล้วงานนี้มึงจะใช้เงินเดือนอย่างเดียวไม่ได้กูต้องมีบัตรเครดิตรูดปื๊ดรูดปื๊ดก็รูดทุกอย่างที่จะรูดได้จนในที่สุดเป็นไง เต็มวงเงินทุกใบ วิธีการทำยังไงเรามีบัตรเงินสดเงินไม่พอใช้เริ่มจ่ายไม่พอแล้วเริ่มเที่ยวเริ่มเล่นเริ่มอะไรเริ่มชักหน้าไม่ถึงหลังสารพัด ก็ต้องหาเงินเพิ่มด้วยการเป็นอะไรเป็นที่ปรึกษาทางการตลาดให้กับบริษัทอื่นๆเริ่มเป็นที่ปรึกษาขยับกิจการงานตัวเองเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง อาจารย์ก็เริ่มขยับเลเวลตัวเองขึ้นไป up ศักยภาพตัวเองให้เพิ่มขึ้น ก็จนได้เงินเดือนวันหนึ่งเนี่ยขยับไป peak ที่สุดเนี่ยคือประมาณ 200,000 ต่อเดือน หาเองเงินเดือนประจำเนี่ยขยับไปสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาท 55,000 แต่รายได้พิเศษที่เราหาได้จากการไปเป็น consult ทางการตลาดให้กับบริษัทเนี่ยสร้างแบรนด์สร้างอะไรเนี่ยประมาณ 200,000 เราก็ทำทุกอย่างบ้านเรามี chandelier มีอะไรหรูหราฟู่ฟ้าหมดแต่คำถามคือพอไหม 200,000 ไม่พอวันหนึ่งอาจารย์เคยมีเงินเดือน 12,000 ไม่พอถ้ามีสัก 20,000 คงดีเนาะวันหนึ่งมีเงินเดือน 25,000 พอไหม ไม่พอถ้ามีสัก 50,000 คงดีเนาะวันหนึ่ง 50,000 พอไหมไม่พอถ้ามีสักแสนคงดีไหมวันหนึ่งถึงแสนพอไหมไม่พอ เพราะอะไรมันอยากได้ของแพงขึ้นเรื่อยๆ เงินเดือนเป็นแสนคิดว่าจะใช้กระเป๋าหรือถุงก๊อบแก๊บในการหิ้วหนังสือเหมือนเดิมได้ไหมใช้ถุงผ้าไหวไหมไม่ไหวกูต้องแบรนด์เนมแล้วรุ่นนี้งานเข้าไหมงานเข้าต้องของแพงเท่านั้นเป็นไงรูดบัตรเครดิตรูดปืดรูดปืดสุดท้ายเป็นไง จ่ายไหวไหมเริ่มจ่ายไม่ไหวเริ่มทุกข์แล้วเพราะอะไรใช้เงินเกินกว่ารายได้ที่ตัวเองหามาได้ รายจ่ายมันท่วมรายรับเริ่มลำบากทีนี้ความกังวลในชีวิตอาจารย์เริ่มเกิดขึ้นนั่นแหละคือความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจในชีวิตของอาจารย์เรื่องแรกคือหนี้สิน พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าการเป็นหนี้สินเนี่ยมันเป็นความทุกข์อย่างยิ่งในโลกของเรา